ตอนนี้เราอยู่ในงาน Japan Mobility สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็อยู่ที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ แต่คันข้างหลังนี่คือ โอ้โห โคตรสวย สวยมาก มากมากถึงมากที่สุดนะครับ อ่า เราให้ดูกันก่อนนะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู X2 เอ็ม สามสิบห้า ไอ X Drive นะครับ ก็คือเป็นการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะครับ คันนี้เนี่ย นี่เราให้ดูspec sheet ตรงนี้เลย ปั๊บ นี่ สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับผม สี่ร้อย นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสี่ วินาที เป็น all wheel drive นะครับ มิติตัวรถ สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณตัน เจ็ด นะ เกือบตัน แปด นะครับผม แล้วก็ ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ สิบสองจุดห้า ถึง สิบสาม โลลิตร ก็ อืม ขับจริงก็น่าจะเหลือประมาณ แปดเก้า อะไรอย่างงี้นะฮะ เพราะว่าเป็น M เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะฮะ เราให้ดูเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ ว่าการจัดวางพอเป็น M มันก็จะมีความพิเศษอย่างเงี้ยแหละ พวกลายคาร์บอน การขึ้นโครงสร้างของตัวรถนะครับ ความแน่นหนา มีเหล็กค้ำนะครับ แล้วก็คือความลึกของตัวห้องเครื่องเนี่ย ค่อนข้างเล็กนะ ดูกระทัดรัดมากๆเลยครับ การเก็บงานเนียบมากๆ และที่ผมอยากให้ดูมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือตรงนี้ครับ เพื่อนๆจะได้ Iconic Glow แบบใหม่นะครับ จะเป็นกรอบที่เป็นเฟรมแบบนี้นะ อ่า แล้วก็มีโลโก้ M นะครับ เซ็นเซอร์มีกล้องทางด้าน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ grille ด้านล่างก็เหลี่ยมๆฮะ อืม เซ็นเซอร์มีฝั่งละ สาม นะครับ รวมเป็น หก จุดนะครับผม โอ้ดีไซน์โคตรสวย สวยมากคือมันเหมือนกับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่นะฮะ ที่มันจะเป็นแบบฝากระโปรงมีการบิ้วมาแบบใหม่ให้มันดูเนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้มันดูแบบไม่โค้งมนเน้นแบบเหลี่ยมสันของทางตัวรถนั่นเองครับ ไฟหน้านี่ Daytime Running Light สองชิ้นนะครับ สวิปกันกับไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ที่จะไม่ใช่แบบ C หงายหรือ L คว่ำไม่ใช่แล้วนะฮะ จะเป็นลูกศรแบบนี้นะ อืม แล้วมันมีแบบกิมมิคเล็กๆนะฮะ โคมโปรเจคเตอร์สองลูกอยู่แบบนี้นั่นเองครับ อืม ลายล้อแม็กโคตรสวย ดูดิ ว้าว มันเป็นสีดำเงาฮะตัดกับโครเมียม ขนาดล้อ สองสี่ห้าทับสามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด เพื่อนคิดดูดิ โคตรแน่น นี่ เป็นไง ด้านหน้าของตัวรถเต็มๆ คือ โคตรหล่อ หล่อมาก เห็นไหมเหลี่ยมสันของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆนะครับ เขาจะใช้เส้นสายตรงนี้เป็นจมูกนะครับ แล้วก็ตรงนี้โลโก้ แล้วก็ขึ้นเว้าทำให้ตัวโลโก้เด่น แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง Aerodynamic นั่นเองครับ ข้างบนเนี่ยมีกล้องทั้งหมด สาม ตัวนะฮะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบการขับขี่นั่นเองอ่ะเราพามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ กระจกมองข้างพอเป็น M เพื่อนก็พอเข้าใจได้แหละ มันจะเป็นเหมือนแบบ เขี้ยวแบบนี้นะอ่า ไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ ไฟ Daytime Running Light นะครับหรือว่าไฟ Welcome Light เนี่ยจะอยู่ทางด้านตรงนี้นะสันสเกิร์ตด้านล่างคือจัดเต็มมาแบบนี้เลยนะครับ กรอบเฟรมของตัวรถเนี่ยก็ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับผมตัดกับสีน้ำเงินด้านแบบนี้เนียนๆนะครับด้านบนมีหลังคาที่ น่าจะเปิดไม่ได้นะครับทำมาเป็นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูข้างในว่าเป็นอย่างไรนะครับ shark fin แล้วก็นี่ ให้ดู curve ด้านท้าย โอ้โหมันละมุนมากเลยอะเพื่อนๆ แล้วก็นี่มี rear spoiler ด้านหลังนะครับทำให้ตัวรถมันดูเป็น Transformer มากๆเลยแบบนี้ หล่อไหม โคตรหล่อ หล่อมาก นี่ไฟท้ายยุคใหม่แบบนี้นะครับผมไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยไฟกลางคืนนะครับไฟถอยอยู่ตรงนี้เนาะ กล้องเขามาบิวด้านบนครับกล้องถอยนี่ โคตรเท่ ให้ดูนะเนี่ยแล้วก็เขาจะมีแผ่น plate ครับเขียนว่า เอ็ม สามสิบห้า ไอ นะครับท่อออกสี่ออกจริงนะเราก้มลงไปให้ดู เห็นนะ ท่อ ท่อน่าจะยังไม่ได้คาร์บอนนะครับ พอด้วยเรื่อง price เรื่องอะไรฮะเราให้ดู เดี๋ยวนี่เปิดฝาท้ายนะฮะ ฟิง โอ้ ลึกอยู่พอสมควรนะครับที่เก็บของไฟ ม่านนะฮะ ที่เปิดฟึบโอ้เก็บของได้เยอะเลย นะครับเปิดได้อย่างละมุนมากแล้วก็เสียงเสริงคือเนียนกริบ อ่าเดี๋ยวเราให้ไปดูภายในก่อนนะครับคือมิติตัวรถอ่ะมันจะพอๆกับ X2 นะฮะ นี่ ประตูแบบใหม่นะครับที่จับมือตรงนี้แบบใหม่ลำโพงได้ Harman นะครับตรงนี้เปิดใหม่ เบาะสามารถปรับได้นะแล้วก็มี ISOFIX ให้ครับแล้วก็หนังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ Alcantara ครับผมสลับกับตัวหนังแบบปกตินะครับแอร์หลังมีให้มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับที่วางแขนที่วางแก้วน้ำ แล้วก็ตรงนั้นฮะ พวงมาลัยเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เพื่อนๆจะได้ Head Up Display นะครับแล้วก็ปุ่มล็อกรถตรงนี้กระจกออโต้สี่บานเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็เบาะ Memory Seat สองตำแหน่งจะอยู่ทางด้านตรงนี้นะ Double Layer นะครับที่เป็นแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่นะ แบบพวก X1 เป็นต้นนะฮะปุ่ม Auto Start Stop นะครับ Auto Hold อะไรอย่างนี้มีมาให้นะครับผมแล้วก็ปุ่มกล้องสามร้อยสิบองศามีมาให้กดปึ้งไม่ได้นะครับเพราะว่าอ้าวได้เฉยกุญแจไม่อยู่ โอ้โหโคตรเท่เท่มากนะฮะจอ curve แบบใหม่แล้วแล้วก็มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับเผื่ออยากมันรวมทั้งเขามีโหมด Boost นะครับที่จะเพิ่มแรงม้าสักประมาณ สิบ สิบห้าถึงสามสิบ ตัวเนี่ยครับในช่วงระยะเวลา สิบ วินาทีนะครับอันนี้ดีมากๆระบบช่วยขับขี่มีให้ Center Mark พอเป็น M มันจะเป็นพวงมาลัยแบบทำมาแบบดีๆนะแล้วก็มีตัวที่เป็นเดินด้ายแบบ M แบบนี้มาให้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องชาร์จ wireless มาให้นะครับ ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวเบาะครับ สามารถดึงปึ๊บแบบนี้ได้ แล้วก็นี่ครับ เบาะ M โคตรเจ๋งนะฮะ แล้วก็ด้านบน อ่า เปิดม่านได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถ อ่า เปิด เดี๋ยวดูสิ เปิดไม่ได้แฮะ กุญแจไม่อยู่ เปิดม่านได้อย่างเดียวนะ แต่ตัวหลังคาซันรูฟเปิดไม่ได้นะครับ แต่ผมชอบเบาะมากเลย โคตรซิ่ง สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นอื่นกัน แค่รุ่นแรก เราก็เรียกได้ว่าเดือดแล้วนะ อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังโดนมุงอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่ง concept car ของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับผม จะเรียกได้ว่าเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็ใช้วัสดุที่เหมือนคล้ายๆกับการรีไซเคิลเข้ามานะครับ คันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Vision นะฮะ ใช้ชื่อว่า Nuke เหรอ Nucleus นะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมเรียกได้ว่าสวยแล้วก็ดูทันสมัยครับ แต่ว่าเขายังไม่ละทิ้งตัวกระจังหน้าของเขานะครับ ทำให้มันดู <laughs> ดูความเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู มากๆเลยฮะ กระจกด้านบน กระจกหลัง กระจกอะไรคือใสกิ้ง ใสมากเลยนะฮะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูล้ำยุคครับ ดูทันสมัยมากขึ้น มีเอ่อการดีไซน์ที่มันเหมือนแบบรถยุคใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกัน นี่ชื่อ sorry นี่ เห็นปะ ดูท้ายของเขาสิ ดูสิ เออมันเล่นไฟมันเล่นแสงด้วยนะ ไม่เห็นเมื่อกี้ไหม แล้วก็ให้ดูจอทางด้านในนะฮะ จะเห็นได้ว่าจอก็ดีไซน์แบบใหม่นะ พวงมาลัยก็ดีไซน์แบบใหม่ แล้วก็เบาะที่นั่งใช้วัสดุที่มันเป็นแบบเหมือนรีไซเคิลนะฮะ ทำให้รถคันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ concept car ที่เน้นการรักโลกนั่นเองครับผม มาต่อกับคันนี้นะครับ ก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ix ทู คันนี้จะเป็นตัว X-Drive นะครับ สามสิบ ก็คือจะเป็นพลังงานอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ พลังงานไฟฟ้านั่นเอง เป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะ เดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดกันจะน่าสนใจขนาดไหน มันจะเหมือนกันกับตัวที่เราเปิดตัวถ่ายไปตอนแรกนะครับ ตระกูล X2 นะ sizing เขาก็คือจะประมาณนี้เลยนะครับ มีสปอยเลอร์ มีมิติของตัวรถที่เป็นดีไซน์แบบใหม่เลยแบบนี้นะ โคตรสวย สวยมากนะ เนี่ย สปอยเลอร์แบบนี้นะครับผม แล้วเขาก็บิวตัวกล้องจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่โลโก้วงสีฟ้าบ่งบอกความเป็น electric นะ แล้วก็ไฟท้ายแบบนี้นะฮะ สวยมาก นี่ มิติตัวล้อของเขานะครับ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้มันจะเป็น อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ แต่เพื่อนๆจะได้คาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะครับ คือที่ผมพูดอย่างเงี้ย เพื่อนๆอาจจะแบบ เฮ้ย เขาจะเอาเข้ามาขายเหรอ อันนี้เราไม่กล้าฟันธงครับผม อ่าเดี๋ยวเราให้ดูภายในตัวรถก่อน อึ๊บ นี่ จะเป็นสีครีมนะครับ ตัดกับสีดำนะขึ้นหนังมาละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะ แล้วก็เบาะ two-tone ครับผมแอร์หลังมีให้ ที่ช่องชาร์จมีให้นะครับผมแล้วก็หลังคาแก้วไม่สามารถเปิดได้นะครับ เปิดได้แค่เฉพาะตัวม่านเนาะ Keyless มีให้ครับอ่า Blind Spot มีให้ตามปกตินะครับที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู มีนะ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าครับ Double Layer แล้วก็โหมดการขับขี่ นี่มีให้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม จอ Curve Display แบบใหม่นะครับผมแล้วก็ตัว อ่า Paddle Shift นะครับ Paddle Shift เนี่ยมีอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ จะมีอยู่เฉพาะฝั่งนี้นะครับ เอาไว้ boost ชั่วคราวนะ จะไม่เหมือนกับตัว เอ็ม สามสิบห้า ไอ นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยแบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าทำมาได้ดูดีมากๆนะครับ แล้วก็นี่ โอ้ ตอนนี้คนมามุงแล้ว เนี่ย ใจจริงผมว่ามันน่าทำมากเลยนะ เขาอาจจะเอามาแทนตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู X วัน ก็ได้ ได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่า sizing เขาไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ แล้วก็มันอาจจะแบบ ไปทับกับลายของทาง X วัน ก็เป็นได้นะครับผม อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูลายล้อแม็กดิโคตรเท่ นะครับ ได้คาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะให้ดูโลโก้ทางด้านหน้ารถ นี่ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับผม Iconic Gold ก็ยังมีนะ แต่แต่ว่าใช้สีเงินมาตัดนะครับและลวดเล่นขึ้นลายให้มันดูมีมิติดูเป็นแบบว่ารถยุคใหม่ๆนั่นเองครับ กล้องหน้าก็บิ้วมาเนียนตาแบบนั้นเลยนะครับระบบการขับขี่ระบบช่วยเหลือมีให้ตามปกตินั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาให้ดู information นิดนึง นี่ sorry นี่ ตัวนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ ผมสามารถขับ torque นะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยแค่ ห้าจุดหก วินาทีนะครับ เป็นแบบ all wheel drive นะ แล้วก็ มิติตัวรถ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ยากว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วก็สูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตรน้ำหนักตัวรถ สองพันเก้าสิบห้า กิโลนะครับ เป็น full electric นะ สามารถวิ่งไกลนะครับ ได้ฮะ ตาม ดับเบิลยู แอล ที พี อ๋อ วิ่งไกลได้ อ่าประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ แล้วก็เป็นแบตลิเธียมไอออนนะฮะ ขนาด หกสิบหกจุดห้า กิโลวัตต์อาวส์ ถือว่าน่าสนใจครับ แรงนะครับ แล้วก็แต่ all wheel drive เนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่อาจจะไม่ได้ประหยัดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ แต่การขับเคลื่อนหรือว่าการใช้งานของตัวรถเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ การออกแบบค่อนข้างน่าสนใจครับโอเค เราไปดูรุ่นอื่นกันต่อนะ ตัวสุดท้ายครับที่ผมแปลกใจมากเลยคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู i Hydrogen Fuel Cell เอาสิ เขาเอากันแล้วนะฮะ <laughs> เขาเขาเริ่มทำจริงๆจังๆแล้วนะ นี่เขาก็จะมีบอกว่าเออทำยังไงใช้ยังไงเข้าตัวเครื่องยนต์ตัวเก็บอะไรเงี้ยเขามีบอกทั้งหมดนะครับ เราให้ดูดีไซน์ก่อนนะ เรา ยังไม่ได้ลองจริงๆ เรายังไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ค่ายกำลังซุ่มพัฒนาเกี่ยวกับระบบไฮโดรเจนรวมทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลังงานเชื้อเพลิงที่แบบเอามาทดแทนแล้วก็ใช้ได้เกี่ยวกับเรื่อง carbon neutral นั่นเองครับ นี่ให้ดูช่องดูดระบายอากาศ flow นะฮะ ไฟเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็มีความแบบรักโลกอะเห็นปะมันก็ใช้ สีน้ำเงินตัดนะครับ ใช้ I สัญลักษณ์ I mock up กล้องไม่มีนะฮะ นี่ คือที่จริงอ่ะมันก็เหมือนรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า เห็นปะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ห้า ไฮโดรเจนนะฮะ สี่ร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า นี่ น้ำหนักตัวรถ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ Fuel Cell Electronic Motor นะครับ สามารถขับไกลได้อยู่ราวๆสักประมาณ ห้าร้อยสี่ กิโลนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แท้งที่เก็บไฮโดรเจนเนี่ยคือ หก กิโล โอ้ยอันนี้น่า น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างว้าวนะ อยู่ดี บี เอ็ม ดับเบิลยู โผล่มาจากไหน <laughs> มาทำตัวนี้นะฮะ ลายล้อก็สวยนะ ลายล้อเป็นสี ดำตัดสลับน้ำเงินนะฮะ สวยมาก นี่แล้วก็พอเป็น เอ็กซ์ ห้า มันจะ sizing ใหญ่อย่างเงี้ยแหละ นี่แล้วก็ด้านล่างทำ กลิบตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำเงินนะฮะ บ่งบอกความเป็นพลังงานสะอาดเนาะ แล้วเราให้ดูภายใน ภายในก็คือเป็นเหมือนแบบ เอ็กซ์ ห้า ตามปกตินะครับ แล้วก็ นี่เห็นป่ะ belt จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ มีแอร์หลังให้ Power มีมาให้นะครับ แล้วก็เป่าลมเย็นเบาะได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ให้ดูตรงนี้ครับ นี่ เขียนเลยว่า Fuel Cell Hydrogen แบบนี้นะ แล้วก็เห็นปะ เขาจะมีบอกพลังงานของตัวไฮโดรเจนมาเลยนะครับ pattern อะไรยังเหมือนใน เอ็กซ์ ห้า ยุคก่อนๆนะ ยังไม่ได้เป็น Curved Display แบบรุ่นใหม่นั่นเองครับ แต่ถามว่าการพัฒนาครั้งนี้เนี่ย มันส่งผลอะไรบ้าง ผมมองว่าเขาพยายามช่วยกันพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับ Fuel Cell หรือพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยแหละครับ ให้สามารถใช้ได้จริงนะ แล้วก็ จะ มันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอะที่เพื่อนๆสามารถ ใช้ในขนส่งหรือว่าในอนาคตเกี่ยวกับพวกระบบขนส่งบ้านเราจะเริ่มนำมาใช้นะครับ ยิ่งใช้มากขึ้น ยิ่งมีอะไรที่ทำให้ โลกเรานะครับ ไม่ต้องพึ่งวัตถุอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องพึ่งน้ำมันอย่างเดียว ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ว่ามีพลังงานทางเลือกอย่างตัวไฮโดรเจนหรือ Fuel Cell เนี่ยแหละครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันไหมพลังงานทางเลือกต่างๆนะครับ หรือรถรุ่นใหม่ที่ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้นำมาจัดแสดงในงาน Japan Mobility Show นะครับ สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar นำรถรุ่นไหนหรือว่ามารีวิวกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในวันนี้ Wongautocar ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ